กำลังน่ารักค่ะน้องมียาลูกสาวของเติ้ลตะวัน เนื้อตัวจ้ำม่ำว่ายน้ำก็เก่งด้วยค่ะเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักค่ะสำหรับหนุ่มเติ้ลตะวันดาราหนุ่มชื่อดังในตอนนี้ที่สร้างครอบครัวกับภรรยานอกวงการ แถมมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนก็คือน้องมียานั่นเองค่ะ ซึ่งน้องมียานั้นคลอดก่อนกำหนดค่ะ มีอายุครรภ์แค่เจ็ดเดือน เนื่องจากมีภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะทำให้ตัวเล็กกว่าเด็กทั่วไป ก็จะมีเหล่าแฟนคลับที่แห่เป็นห่วงกันอย่างมากมาย เชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็ดูแลลูกจนตอนนี้ร่างกายแข็งแรงจ้ำม่ำกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ วันนี้ทางทีมงานเองจะพาทุกท่านไปชมภาพล่าสุดของสาวน้อยคนนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าความน่ารักของหนูน้อยเมียนั้นว่ายน้ำเก่งกันด้วยล่ะค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมกันค่ะ